สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับออยอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวรถยนต์ Ford นะคะ จะโชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับ 1-6 ปีซ้อนเลยนะคะ วันนี้นะคะออยก็จะพามาชมรีวิวนะคะ เป็น Ford Ranger รุ่น XLT นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ 6 สปีดเลย เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.2 ลิตรนะคะ ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 160 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรเลยคันนี้นะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 92,000 บาทนะคะ ออยก็ได้แต่งเต็มนะคะในชุด หน้า F-150 นะคะ พร้อมกับตัวชุด วายบอดี้ นะคะ กระจังด้านหน้านะคะ ออยก็มาพร้อมกับชุดกระจังนะคะคำว่า Ford FORD ด้านนอกนะคะ จะตัดด้วยหน้ากระจังที่เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวฟอนต์คำว่า Ford จะเป็นดำด้านแล้วก็ตัดขอบด้านนอกเป็นสีน้ำเงินนะคะ รวมถึงไฟหน้ากระจัง อันนี้เราติดเป็นไฟเต็มช่องให้แบบนี้เลย เป็นแสงสีขาว 3 เส้นแบบนี้เลยนะคะและก็ตัวฝากระโปรงติดเพิ่มเติมในส่วนของตัวอะคริลิกนะคะคำว่า Ranger นะคะ เป็นสีโครเมียมแบบนี้นะคะ แล้วก็มาต่อกันด้วยในส่วนของตัวไฟหน้า ไฟหน้าออยใช้เป็นการ custom ให้จากโคมไฟหน้าเดิมนะคะ ไม่ได้มีการถอดเปลี่ยนโคมด้านนอกเข้ามาใส่นะคะ ยังเป็นโคมแท้ แต่ว่าเพิ่มออปชันในส่วนของตัวไฟ Daytime Running Light หรือไฟวิ่งกลางวัน ไฟครีบฉลามนะคะ แล้วก็จะมีเป็นไฟวงแหวนพร้อมตัวไฟลูกแก้วด้านในซึ่งเป็น Blue Eye นะคะ ตัวนี้สีน้ำเงินนั่นเองและไฮไลท์ของชุด F-150 นะคะ มาพร้อมกับไฟตัว C หรือไฟวิ่งกลางวันที่ฝังที่ตัวกันชนมาให้แล้วนะคะ และกันชนด้านหน้าเราก็เปลี่ยนให้ยกชิ้นเลย เป็นกันชนหน้าในชุดของ F-150 นะคะ แล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกทรงใหม่นะคะ เป็นไฟตัดหมอกเรียงกันถึง 5 ดวงเลยนะคะ ตัวนี้ ลูกค้านะคะสามารถ request ได้นะคะ อยากได้เป็นไฟเรียงกันแบบนี้ หรืออยากได้เป็นไฟตัดหมอกแบบกลมนะคะ ในส่วนของตัวไฟ 5 ดวงตัวนี้อ้อยต่อเฉพาะเวลาที่คุณลูกค้านะคะ เปิดไฟเลี้ยวหรือไฟตัดหมอกเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เปิดให้ติดตลอดเวลาเนาะ กันชนด้านหน้านะคะ อ้อยตัดตรงกราบด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้าท่านใดอยากจะตัดเป็น สีดำล้วนนะคะ หรืออยากตัดเป็นสีอะไรตัวนี้ request เข้ามาให้ออยได้ทั้งหมดเลยนะคะ ด้านข้างมาพร้อมกับชุด วายบอดี้ นะคะ ตรงแก้มข้างนะคะ เรามีการขึ้นรูปบอดี้ใหม่เลย เป็นชิ้นต่อชิ้นและคันต่อคันนะคะ ตัวนี้ลูกค้านะคะก็สามารถ ดูจากด้านข้างได้เลยนะคะ ตัวบอดี้จะใหญ่ออกจากตัวถังรถเดิมประมาณ 3 นิ้ว จะเป็นทรงเดียวกับตัว Star Raptor เลย และจับคู่มาพร้อมกับตัวคิ้วล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้วเป็นสีดำด้านแบบนี้เลย เป็นทรงเดียวกับตัว Raptor เลย คันนี้นะคะในส่วนของตัวช่วงล่างนะคะ ก็ได้มีการยกด้านหน้าให้ 2 นิ้ว ด้านหลัง 2 นิ้ว มีการเปลี่ยนชุดปีกนกให้นะคะ ตัวนี้ นี่เลยจะเป็นปีกนกของตัวต้นกล้านะคะ แล้วก็เป็นโช้คนะคะ ตัวนี้เป็นโช้ค Profender นะคะ ตัวนี้นะคะสามารถปรับระดับได้ถึง 4 ระดับเลยนะคะ ส่วนล้อแม็กนะคะก็เป็นแม็กออฟโรดนะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาด 20 นิ้วนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ ตัดขลิบด้านนอกเป็นสีแดงแบบนี้รวมถึงตัวหมุดรอบๆตัวล้อแม็กตัวนี้ด้วยนะคะ ส่วนยางตัวนี้นะคะเป็นยางโอตานินะคะ เป็นยาง all terrain นะคะ ที่เหมาะกับการขับขี่ในทุกๆพื้นสภาพถนนเลย แล้วก็ตัวยางตัวนี้นะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 33x12.5 R20 นะคะ ก็ได้แต่งหล่อจัดเต็มในสไตล์ออฟโรดเลย ออฟเซ็ตลบถึง 24 กันเลยนะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดอยากได้ยื่นกว่านี้ ออฟเซ็ตเท่าไหร่ ก็แจ้งไว้เข้ามาได้เลย กระจกมองข้างเราเป็นกระจกมองข้างขนาดใหญ่ที่มาจากโรงงานนะคะ พร้อมกับตัวไฟเลี้ยว เป็นไฟเลี้ยว LED นะคะ เป็นโคม smoke นะคะ ตัวนี้วิ่งเป็นสเต็ปแบบนี้เลย สวยงามมากๆเลยนะคะ ด้านบนมาพร้อมกับคิ้วกันสาดเข้ารูป 4 ชิ้นจากโรงงาน รวมถึงฟิล์มกรองแสงนะคะ เราเป็นฟิล์มกรองแสงเซรามิกนะคะ ตัวนี้สามารถเลือกความเข้มความสว่างได้นะคะ มีความเป็นส่วนตัวนะคะ กรณีที่คนด้านนอกมองเข้าไปนะคะ ก็จะรู้สึกว่าด้านในจะมองไม่เห็นนะคะ ตัวนี้แต่ถ้าอยู่ด้านในมองออกมาจะรู้สึกสบายตานะคะสำหรับลูกค้าที่เน้นความเป็นส่วนตัวเนาะสำหรับด้านท้ายคันนี้ก็ได้เพิ่มชุด วายบอดี้ทั้งตัวกระบะด้านซ้ายและด้านขวานะคะ ก็จะใหญ่ประมาณ 3 นิ้วเช่นเดียวกับด้านหน้านะคะ แล้วก็จะรับกับชุดแต่งด้านอื่นๆด้วย รวมถึงไฟท้ายนะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นไฟท้ายตัวใหม่นะคะ เป็นไฟท้าย New Next Gen เลยนะคะ สวยงามเป็นโคมสโมกแบบนี้เลย วิ่งเป็นสเต็ปสวยงามลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถแจ้งได้เลย ตัวสปอยเลอร์ด้านบน ตัวนี้เราก็ได้มีการติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ แต่งเป็นสไตล์อเมริกัน และก็ตัวฝาท้ายนะคะ เป็นกาบฝาท้ายสีดำด้าน พร้อมฟอนต์คำว่า Ford นะคะ FORD ตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ หรือว่าท่านใดอยากได้เป็นสีอะไรตัดแบบไหน บอกได้เลยนะคะ กันชนท้ายนะคะ เป็นกันชนท้ายเดิมที่มาจากโรงงานนะคะ แข็งแรงนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำ มีเซ็นเซอร์กะระยะให้ด้วยนะคะ ทั้งหมด 4 จุดเลย ตัวนี้สะดวกสบายในการใช้งานมากๆทุกอย่างนะคะ มีการแจ้งเตือนให้กับคุณลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ และก็ตัวกล้องมองหลังนะคะ จะมาพร้อมกับจอ Android ด้านหน้านะคะ อันนี้เราก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ ยึดไว้ที่ตัวกันชนด้านล่างแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวขอพาไปดูกันต่อในส่วนของตัวช่วงล่างของด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้เราก็ได้มีการเปลี่ยนโช้คด้านหลังให้ด้วยนะคะ อย่างที่ออยแจ้งนะคะ สามารถปรับได้ถึง 4 ระดับเลย ตามการใช้งานของคุณลูกค้าเลยนะคะ สวยงามและหล่อมากๆเลย สติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์กราฟิกออกแบบเองได้ทั้งหมดเลยนะคะ ว่าชอบแบบไหนลายไหนนะคะ ตัวนี้ request ออยได้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ชุดครอบนะคะ ตัวนี้เป็นชุดเบ้ารองมือ เป็นสีดำด้าน พร้อมคำว่า Ranger แบบนี้ ช่วยป้องกันรอยเล็บ รอย accessory ต่างๆนะคะ เวลาที่คุณลูกค้าเปิดปิดประตูรถเนาะ สำหรับคันนี้นะคะ มีระบบความปลอดภัยให้เป็นระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD นะคะ แล้วก็มีแอร์แบ็กคู่หน้าให้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจรถยนต์ Ford นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาคุยก่อนได้เลยที่เบอร์ 0915036932 นะคะ หรือเป็น ID Line ตามลิงก์ด้านล่างที่มีไว้ให้ได้เลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ออยด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่ไม่เคยออกรถอยากทราบนะคะ รายละเอียดต่างๆ ก็สามารถทักเข้ามาปรึกษากันก่อนได้นะคะสำหรับคลิปนี้ออยลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ